สิบสอง คำสอนของขงจื๊อ ขงจื๊อ ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งแดนมังกร ได้ฝากคำสอนที่ล้ำค่ามานานนับพันปี คำพูดของเขาไม่เพียงเป็นหลักปรัชญา แต่ยังเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่สามารถนำมาใช้ได้ในทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียน นักธุรกิจ หรือคนธรรมดาที่ต้องการพัฒนาตัวเอง คำสอนของขงจื๊อจะช่วยให้คุณเข้าใจชีวิต ลึกซึ้งถึงความหมายของความสำเร็จ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น มาร่วมเดินทางไปกับ สิบสอง คำสอนอันทรงพลังของขงจื๊อที่อาจเปลี่ยนวิธีคิดของคุณไปตลอดกาล ข้อหนึ่งครับ รู้จักเรียนรู้แต่ไม่คิดจะทำให้มืดบอดทางปัญญา คิดแต่ไม่เรียนรู้จะทำให้เกิดอันตราย ขงจื๊อเน้นว่าการเรียนรู้ต้องควบคู่กับการคิดวิเคราะห์ หากเรียนรู้โดยไม่ขบคิดจะเป็นเพียงการท่องจำที่ไม่มีประโยชน์ ในทางกลับกัน การคิดโดยไม่มีพื้นฐานจากการเรียนรู้ อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด การพัฒนาในชีวิตและอาชีพต้องอาศัยทั้งสองปัจจัยนี้ร่วมกัน เช่น หากนักวิทยาศาสตร์อ่านหนังสือ แต่ไม่ทดลองจริง อาจไม่สามารถค้นพบสิ่งใหม่ๆ หรือหากนักธุรกิจคิดกลยุทธ์โดยไม่มีข้อมูลจากการศึกษา ก็อาจนำไปสู่ความล้มเหลว ข้อสอง อย่าทำกับผู้อื่น ในสิ่งที่ตนเองไม่ต้องการให้ผู้อื่นทำกับตน หลักศีลธรรมนี้เป็นแนวทางสู่สังคมที่สงบสุข หากทุกคนเคารพและปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่ต้องการได้รับ โลกจะมีความขัดแย้งน้อยลง เช่น หากเราไม่ชอบถูกโกหก เราก็ไม่ควรจะไปโกหกผู้อื่น หากเราไม่อยากถูกเอาเปรียบ เราก็ไม่ควรเอาเปรียบใคร การกระทำของเราส่งผลต่อความสัมพันธ์ และการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น หากทุกคนปฏิบัติตามหลักนี้ จะเกิดความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกันมากขึ้น ข้อสาม การเดินทางนับพันลี้ เริ่มต้นที่ก้าวแรก ไม่มีความสำเร็จใดเกิดขึ้นได้ โดยไม่เริ่มต้น การลงมือทำเป็นสิ่งสำคัญ แม้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะยาวไกล แต่หากไม่เริ่มก้าวแรก เราจะไม่มีวันไปถึงจุดหมาย หลายคนกลัวความล้มเหลว และเลือกที่จะไม่เริ่ม แต่แท้จริงแล้ว การไม่ทำอะไรเลยคือความล้มเหลวที่แท้จริง เช่น หากต้องการเริ่มต้นธุรกิจ แต่มัวรอแต่เวลาที่เหมาะสม โดยไม่เริ่มต้นเสียที โอกาสอาจผ่านไปอย่างไม่มีวันหวนกลับมา ข้อสี่ครับ ผู้ที่เคลื่อนไปข้างหน้าโดยไม่หันกลับไปมองอดีต ย่อมไม่มีรากฐานที่มั่นคง อดีตเป็นครูที่ดีที่สุด หากเรามุ่งไปข้างหน้าโดยไม่ทบทวนบทเรียนจากอดีต อาจทำให้เราทำผิดพลาดซ้ำๆ เช่น บริษัทที่ไม่ศึกษาแนวโน้มของตลาด และความผิดพลาดของตัวเอง อาจสูญเสียโอกาสในการเจริญเติบโต นักเรียนที่ไม่ทบทวนข้อผิดพลาดในการสอบครั้งก่อน อาจไม่สามารถพัฒนาตนเองได้ หากเรานำข้อผิดพลาดจากอดีตมาเรียนรู้ เราจะสามารถสร้างอนาคตที่มั่นคง และแข็งแกร่งยิ่งขึ้นได้ ข้อ ห้า เมื่อเห็นคนดีจงเลียนแบบเขา เมื่อเห็นคนไม่ดีจงตรวจสอบตัวเอง คนที่ประสบความสำเร็จมักมีพฤติกรรมที่ดีให้เราเรียนรู้ เช่น ความขยัน อดทน และมีวินัย ในขณะเดียวกัน เมื่อพบเห็นคนที่มีพฤติกรรมไม่ดี เราควรใช้เป็นโอกาสในการสำรวจตัวเอง ว่าเรามีพฤติกรรมที่คล้ายคลึงหรือไม่ เพื่อปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น เช่น หากเราเห็นคนที่โกง เราควรถามตัวเองว่าเคยกระทำสิ่งที่ไม่ซื่อสัตย์บ้างหรือไม่ แล้วแก้ไขมันก่อนที่จะเป็นปัญหาในอนาคต ข้อ หก ครับ อย่ากังวลว่าคนอื่นจะไม่รู้จักคุณ แต่จงกังวลว่าคุณไม่มีค่าพอให้คนรู้จัก หลายคนมักให้ความสำคัญกับชื่อเสียงมากเกินไป แต่ขงจื๊อสอนว่าควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเอง และสร้างคุณค่าให้กับสังคม หากเราทำสิ่งที่ดีพอ คนจะรู้จักเราเอง เช่น นักวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ย่อมเป็นที่ยอมรับโดยอัตโนมัติ ไม่จำเป็นต้องพยายามเรียกร้องความสนใจจากผู้อื่น การมุ่งเน้นทำงานให้ดีและเป็นประโยชน์ จะทำให้เรากลายเป็นที่รู้จักในทางที่ดี ข้อ เจ็ด ครับ ผู้ที่ถามคือคนโง่เพียงชั่วครู่ ผู้ที่ไม่ถามเลยคือคนโง่ตลอดไป การตั้งคำถามเป็นสัญลักษณ์ของความอยากรู้อยากเห็น ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ คนที่กล้าถาม แม้อาจดูเหมือนไม่รู้ในตอนแรก แต่จะได้รับความรู้และพัฒนาต่อไปได้ ขณะที่คนไม่กล้าถาม เพราะกลัวถูกมองว่าโง่ จะพลาดโอกาสในการเรียนรู้ เช่น การถามในห้องเรียน นักเรียนที่ถามคำถาม อาจดูไม่ฉลาดในชั่วขณะ แต่สุดท้ายแล้ว เขาจะเข้าใจบทเรียนได้ดีกว่าคนที่ไม่ถาม ข้อ แปด ชีวิตเรียบง่ายแต่มากด้วยความหมาย ดีกว่าชีวิตหรูหราแต่ไร้แก่นสาร ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของภายนอก แต่ขึ้นอยู่กับคุณค่าภายใน หากเรายึดติดกับความหรูหรา แต่ไม่มีจุดมุ่งหมายในชีวิต สุดท้ายอาจพบว่าตัวเองว่างเปล่า แต่หากเราใช้ชีวิตเรียบง่าย มีความสุขกับสิ่งที่มี และทำประโยชน์ให้ผู้อื่น จะทำให้ชีวิตมีความหมายมากขึ้น ข้อ เก้า ครับ เหนือกว่าผู้รู้คือผู้รักการเรียนรู้ ความรู้ไม่ใช่สิ่งที่มีขีดจำกัด คนที่ฉลาดที่สุดคือคนที่ไม่เคยหยุดเรียนรู้ เพราะโลกมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอ หากเราคิดว่าเรารู้ทุกอย่างแล้ว เราก็จะไม่สามารถพัฒนาได้อีก ตัวอย่างเช่น นักธุรกิจที่ศึกษาตลาดและเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่เสมอ จะสามารถปรับตัวและเติบโตต่อไปได้ ข้อ สิบ สามคนเดินมาด้วยกัน หนึ่งในนั้นต้องเป็นครูของเรา ทุกคนมีบางสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้ใหญ่ หรือคนที่มีประสบการณ์น้อยกว่าเรา บางคนอาจมีความรู้ที่เรายังไม่รู้ หรือมีแนวคิดที่เราคาดไม่ถึง การเปิดใจเรียนรู้จากผู้อื่น จะทำให้เราพัฒนาได้เร็วขึ้น ข้อ สิบเอ็ด เมื่อโกรธอย่าตัดสินใจ อารมณ์โกรธทำให้เราขาดเหตุผลและมองไม่เห็นภาพรวม การตัดสินใจในขณะที่มีอารมณ์ร้อนแรง อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เลวร้าย เช่น การพูดหรือการกระทำที่ทำร้ายจิตใจผู้อื่น การตัดสินใจที่ดีควรเกิดขึ้นในสภาวะที่จิตใจสงบและมีเหตุผล ข้อ สิบสอง อย่ากลัวที่จะก้าวช้า จงกลัวการหยุดนิ่ง ความก้าวหน้าถึงแม้จะช้า แต่ก็ยังดีกว่าการไม่ทำอะไรเลย คนที่พยายามเดินไปข้างหน้า แม้จะใช้เวลานาน ย่อมมีโอกาสสำเร็จมากกว่าคนที่หยุดนิ่ง ตัวอย่างเช่น คนที่ออมเงินวันละนิด ย่อมมีเงินเก็บในอนาคตมากกว่าคนที่ไม่เริ่มเลย สรุปนะครับ เมื่อเราพิจารณาคำสอนของขงจื๊อ จะเห็นได้ว่าหัวใจสำคัญของปรัชญานี้คือการพัฒนาตนเอง และการอยู่ร่วมกันอย่างมีคุณธรรม หากเราสามารถนำหลักคิดเหล่านี้ไปประยุกต์ในชีวิตประจำวัน เราจะเป็นคนที่มีความสมดุลทั้งด้านความรู้ จริยธรรม ความสัมพันธ์กับผู้อื่น โลกจะสงบขึ้นเมื่อเราต่างเข้าใจซึ่งกันและกัน และความสำเร็จจะเข้ามาหาเรา หากเราไม่หยุดเรียนรู้และพัฒนา สุดท้ายแล้ว คำถามสำคัญก็คือ คุณพร้อมหรือยังครับ ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง และก้าวไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สิบสอง คำสอนของขงจื๊อ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อคุณ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามกันไว้นะครับ รอตอนต่อไปครับ